อ่าคู่นี้นะครับ ยู เจ นะ มาดูกันว่านะครับ ผมจะมองแนวโน้มของการเล่นสัปดาห์หน้ายังไงนะครับ คือปกติเนี่ยเวลาผมเปิดกราฟขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะมาดู Day หนึ่งก่อนเลยว่าในมุมกว้างๆแบบเนี้ย หน้ากราฟกว้างๆแบบเนี้ยนะครับ มันเป็นลักษณะแบบไหน ผมจะย่อลงมาเล็กๆเลย อ๋อ นี่มัน low มันอยู่ตรงนี้นะครับ high มันอยู่ตรงนี้นะครับ นั้นหมายความว่าจากขึ้นมาลงเนี่ย ตอนนี้มันไกลลงมาที่ว่าจุด low มันอยู่แถวนี้แล้วของคู่คู่ ยู เจ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้มากที่สุดแล้วว่าในโซนในโซนที่เราอยู่กันเอ่อเดือนหนึ่งหรือสองเดือนที่แล้วเนี่ยมันเป็นโซนที่มีจุดราคาต่ำต่ำพอๆกับปี สองพันสิบสี่ เนาะเนี่ยอันนี้คือปี สองพันสิบสี่ ตอนนี้ก็ สองพันสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่พักตัว บวกกับเศรษฐกิจของอเมริกานะครับ ก็อาจจะต้องเฝ้ารอเรื่องของว่าเฟดจะขึ้นขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่ ถ้าขึ้นปุ๊บค่าเงินมันก็จะแข็ง มันก็จะค่อยๆปรับตัวขึ้นไปตามตามเศรษฐกิจแนวโน้มของค่าเงินนะครับ ก็ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราก็จะมาดูแล้วว่าถ้าในในเดือนเนี้ยเฟดมันก็ยังไม่ปรับนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ยังคงเข้ารูปแบบเดิมก็คือในโซนพักตัว หรือเป็นในโซนที่รอประกาศข่าว เราก็จะสามารถรู้แล้วว่า คือมันก็จะเป็น sideway อย่างเงี้ยแหละ ขึ้นขึ้นลงลงนะ โซนประมาณ สี่พัน จุด ในกรอบเนี้ยครับ จะเห็นว่าในช่วงของปลายสัปดาห์ที่แล้วทั้งอาทิตย์เลย ดอนมีการขึ้นมานะครับทำราคาขึ้นจนแทบ rebound แย่ๆเลยแหละ เอ้ยไม่มี rebound เลยแหละนะ จนไปถึงจุดที่มีข่าวออกพอดีก็คือวันศุกร์ข่าว Nonfarm นะครับ มันก็ลงตามคาด เพราะว่าเอ่อมันก็ทำราคาขึ้นไปรับข่าวนั่นแหละครับ บวกกับจุดนี้เป็นจุดที่เป็นแนวต้านของเอ่อกราฟนะครับ ถ้าใครมองแนวต้านออกก็นี่เลยนะครับ เป็นแนวต้านสองจุดนี้นะครับ ก็มีความเป็นไปได้สำหรับสัปดาห์หน้าค่าเงินนะครับของ ยู เอส ก็จะกลับมาในโซนนี้เช่นเดียวกันนะครับ โซนแนวแนวรับครึ่งหนึ่งที่มีราคามาจ่อกันอยู่ตรงนี้เยอะๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเป็นโซนที่สำคัญที่มีนัยยะสำคัญสำหรับตลาดว่าโอเค เมื่อราคามันลงมาแล้วเนี่ย มันจะไปไหนต่อ มันก็จะไซด์เวย์ตรงนี้สักพักหนึ่งเลือกทางขึ้นหรือเลือกทางลงเราก็ต้องดูดู ปัจจัยอื่นๆอีกทีนึงว่ามีมีข่าวมาทำให้ค่าเงินแข็งไหมมีข่าวมาทำให้ค่าเงินอ่อนไหมเราก็จะเลือกเลือกเข้าทางนั้นนะครับเพราะว่า แน่นอนแหละว่าเรารู้อยู่แล้วว่ากรอบนี้มันเป็นกรอบ sideway ซึ่งผมมองว่ามันเล่นง่ายนะครับก็เลยคิดว่าตอนเนี้ยแน่นอนละกรอบมันมันมี rebound จากการที่ ราคาขึ้นไปรับข่าวมาแล้วเพราะฉะนั้น ก็ อาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์เนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นช่วงขาลงนิดๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆจนมาถึงโซนแนวต้านเอ้ยแนวรับขอโทษครับมาส่วนมาถึงแนวรับโซนเนี้ยที่ผมวาดอยู่เนาะโซนหนาๆเนี่ยเออแล้วก็จะต้องดูอีกทีว่ามีข่าวอะไรมากระทำกับกับ ยู เจ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองคู่อื่นมั่งดีกว่า ยู เจ อาทิตย์หน้าเล่นเล่นลงนะครับ จี บี พี นี่ไม่อยากเล่นเลย นะครับอย่าไปเล่นมันดีกว่า ไม่ได้กลัวนะครับ แค่ไม่อยากยุ่ง <laughs> โอเค อ่ามาดูคู่นี้ เอ ยู นะครับ เอ ยู ทำกราฟ อ๋อดูเหมือนมันจะ เป็นทรงขึ้นไปนะครับ อ่าทรงสวยเลยเดี๋ยววาดสวยๆดีกว่า อ่าวาดสวยๆเนาะ อ๋อ จริงๆมันสวยสวยงามอืมโอเคก็ อืมตีกรอบประมาณนี้นะครับ คือตอนนี้ราคามันกลายเป็นเชฟแบบนี้ดูดีว่ามันจะเป็นเชฟยังไงนะครับ อาจจะขึ้นมาเนี่ยอ่าเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ รอที่จะไปข้างบนหรือจะลงมา ข้างล่างแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นไปข้างบนก็จะติดโซน โซนนี้อีกโซนหนึ่งอ่าลงมา อย่างนี้หรือเปล่า หรือไปอย่างนี้อ่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องดูอนาคตนะครับแต่สำหรับอาทิตย์หน้าก็คง มีราวๆนี้แหละ เว้นแต่ว่า ดอลลาร์นะครับ แข็งอีกรอบหนึ่งอ่าถ้าแข็งอีกรอบหนึ่งก็จะกด ลงมาเบรกตัวนี้แล้วก็รอ รอชนแนวแนวรับตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นเป็นเรื่องที่เราต้องเฝ้าดูทีนี้สายสาย God Base หรือสายที่จะใช้ อี เอ จากการเทรดมือก็น่าจะเล่นง่ายนะสำหรับคู่นี้ผมมองอาทิตย์หน้าน่าจะเป็น sideway ไปเรื่อยๆนะครับ กรอบไม่สูงมากนะครับกรอบประมาณ สองพันหกร้อย ก็สบายๆนะครับ buy ก็ได้ sell ก็ได้นะครับขึ้นขึ้นลงลงไม่กี่พันจุดก็ ที พี แล้วนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีมีการเบรกเข้าสักทางหนึ่งด้วย ด้วยด้วยข่าวนะครับ อีกสักครู่หนึ่ง คือปกติผมจะใช้ Daily มาเป็นตัววิเคราะห์มากกว่า เพราะว่า Time Frame ใหญ่มันมันชัดเจนกว่านะครับ ในเรื่องของการตี Trend Line การวางแนวรับแนวต้าน มันก็จะเห็นชัดมากขึ้น Time Frame เล็กๆ พวก เอช สี่ เอช หนึ่ง อย่างที่เรารู้กันคือมันก็มี noise นะครับ มองในมุมกว้างๆไม่ได้ อย่างนี้เรามองในมุมกว้างๆ เราก็จะรู้แล้วว่า movement ของตลาดเนี่ยมันก็เป็น curve นะครับ มันลงมาแล้วก็มันก็พยายามหา low นะครับ มันก็จะขึ้นไปทำ high แล้วนะครับ ลงมา low อ่ะแสดงว่าอะไร high มันยกขึ้นนะครับ มันก็จะกลายเป็นอยู่ใน loop ของ trend ที่ฟอร์มตัวเป็นเทรนขาขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่า high มันเบรกขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้คือ high เดิมเนาะ ลงมาทำจุดต่ำสุดแล้วเบรกต่ำกว่า low ต่ำกว่า low ของ low ก่อนหน้าแล้ว แล้วทีนี้โซนนี้ก็ขึ้นมา break high เดิมไปแล้วนะครับ ก็ลงนี้ก็กลับมาทำ high ยก high สูงขึ้นอีกก็เป็นไปได้นะครับ จินตนาการกันเข้าไปนะ โอเค ดู อี เจ ลอง อี เจ นะครับ อี เจ เหมือนเหมือนอะไร เหมือน ยู เจ เมื่อสักครู่เลยเนาะ อืม อืม โอเค อย่างที่บอกนะครับ อ่า กราฟมาเป็นแบบนี้นะฮะ เราก็ ลองดูซิ อืม โซน อืม โอเค มาติดโซนแนวรับ แล้วก็เบ้าอยู่ตรงนี้นะครับ เด้ง เด้งอยู่เนี่ย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ครั้งแล้ว คิดว่าโซนนี้ไม่น่าจะมีคน ไม่น่าจะมีใครมาอยากให้ราคา ยูโรมันต่ำลงไปกว่านี้แล้วแหละ มันก็เลยมีการดันราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากมีการ คือทำราคาขึ้นไป แล้วกดลงมา กดลงมาก็กดไม่ผ่านอีกนะครับ ก็มาติดแนว แนวต้านตรงนี้ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้า อืม สัปดาห์หน้าก็ เล่นฝั่ง J แข็งดีกว่าเนาะ เพราะว่า ดูมันมาเป็นอะไร ไซด์เวย์นะครับ รูปทรงของกราฟปัจจุบันตอนนี้ของคู่ อี เจ เป็น sideway ตั้งแต่เดือนหกแล้วนะครับ อยู่ในโซน sideway ที่ เป็นกรอบระยะประมาณสักกลางๆแล้วกันเนาะ ประมาณ ห้าพัน จุดนะครับ สนุกเลย วิ่งกันอยู่แถวๆนี้รอรอเบรกขึ้นไป ถ้าเบรกขึ้นไปทำ high สูงกว่ายอดนี้เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็มี low ที่สูงขึ้นก็จะเป็นการ confirm ได้ว่าจะมีการเปลี่ยนเทรนแล้วนะครับ ช่วงนี้หลายๆคู่ลงลงมาพักตัวแล้วก็ขึ้นไปพักตัวพักตัวนะครับ เพื่อจะเลือกเลือกเทรนในช่วงก่อนที่จะปิดปีใหม่นะครับ ก็ ขอให้ พัฒนาความคิดว่ากราฟเป็นแบบเนี้ยเราควรจะพิจารณาการเข้าซื้อหรือเข้าขายนะครับ ก็ ขอให้ ไม่มีมีปัญหาเบื้องต้นนะครับในการวิเคราะห์ไม่ถูกหรือวิเคราะห์แบบนี้ถูกไหมก็เอามานั่งคุยกันนะครับว่า ถูกหรือผิดมีความคิดอะไรมาแชร์กันนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีจินตนาการมากกว่าที่ จะมีความรู้นะครับถ้าเรามีความรู้แล้วเราไม่มีจินตนาการเลยเลยเราก็ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์วิเคราะห์ตลาดได้นะครับขอบคุณครับ